แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ
สวัสดีครับกับผมนายเกษมวุฒิแจ่มใสจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่น 4/62 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์รหัส CA 332 ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมใส่ชุดเต็มยศเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมลงน้ำกันดีไหมครับท่านผู้ชมครับสนุกแน่นะครับวันนี้อากาศร้อนๆอย่างนี้แสงจ้าๆอย่างนี้เรามาลงน้ำด้วยกันไหมครับวันนี้เป็นเรื่องของ หลักสูตรหนึ่งของจิตอาสา 904 ครับ เขาเรียกว่าเป็นการสร้างทักษะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำครับวันนี้นะครับเราจะเห็นพี่ๆที่ฝึกอบรมอยู่ข้างหลังนะครับกำลังฝึกทักษะนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำแต่ว่าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนั้นไม่ได้ช่วยมือเปล่านะครับยังต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆมากมายด้วยกันวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าเรามีอุปกรณ์อะไรกี่อย่างนะครับเห็นไหมวันนี้มีอุปกรณ์มากมายเลยนะครับ นะฮะ โอ้กำลังซ้อมกันอยู่นะครับ เห็นพี่ที่เป็นจิตอาสา 904 สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่วุฒิครับ
ครับผมอ้าวเชิญครับเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ กับผมนายวสันต์ชัยทวีวงศ์ครับจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 4/62 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ครับรหัส CA 274 ครับผม
ครับวันนี้มีอะไรบ้างครับผมวันนี้
วันนี้จะเป็นฐานทางน้ำนะครับ หลักๆก็มี2ส่วนก็คือส่วนแรกก็คือการให้มีความคุ้นชินกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับ
อ๋อครับ
ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยก็จะมีทักษะ เป็นผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับเราจะสาธิตว่าหากมีผู้ประสบภัยจมน้ำเนี่ยเขา
ครับ
ก็จะตะโกนว่า
ครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ help me help me <laughs>
ใช่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผู้ช่วยเหลือครับก็จำเป็นจะต้องหาอุปกรณ์ที่มาช่วยนะครับ
อ๋อครับ
ณวันนี้ที่เรามีสาธิตก็มีอยู่3อย่างครับก็มี
ครับผม
ตะโกนคือหลักๆก็คือตะโกนโยนยื่นนะครับที่เขาเรียกให้นั่นตะโกนโยนยื่นก็มี
ครับ ตะโกนโยนยื่น
โยนยื่นใช่ครับตะโก
ตะโกนโยนยื่น
นโยนแล้วก็ยื่นนะครับการยื่นก็คือว่ายื่นสิ่งไม้หาอะไรก็ได้ไม้แต่เรา
อ๋อ แต่วันนี้เราใช้
สาธิต
PVC ไปก่อนอ๋อ
ใช่ถูกต้องเราใช้ PVC ครับผมครับอย่างที่สองก็คือห่วงยาง
<laughs> ครับ อ๋อมีห่วงยางด้วยครับ
ใช่มีห่วงยางอย่างที่สามก็คือเชือก
อ๋อ
ที่วางอยู่ในเชือก
อยู่ในถุงนี้ใช่ไหมครับอ๋อที่อยู่ในถุงนี้นะครับที่อยู่ในถุงนี้นะครับ
ใช่ครับเชือกนี่เชือกที่ ในถุงนี้ก็คือเชือกลอยน้ำ
ก็คือเชือกลอยน้ำนะครับอ๋อ
ใช่ครับ นี่เป็น
ผมนึกว่ากำลังงงว่ามันคือถุงอะไรอยู่
เปล่าครับนี่มันคืออันนี้คืออุปกรณ์กู้ภัยนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
มีห่วงยางนะครับมีท่อ PVC ที่เราใช้สาธิตนะครับแล้วก็มีเชือกลอยน้ำ
อ๋อครับผมไอ
ก็
ครับผม
ครับแล้ว เราจะให้ผู้เข้ารับการอบรมทั้งสองฝั่งนะครับผลัดกันเป็นผู้ประสบภัย
อ๋อครับ
นะครับ ก็จะสาธิตวิธีการโยนแบบไหนโยนอย่างไรเพราะว่าผู้ ประสบภัยเนี่ยคนจมน้ำเนี่ยครับ เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อ๋อครับเขาตกใจเขาตกใจอ๋อเขาตกใจ
ใช่เขาช่วยเหลือตัวเอง การโยนก็ต้องมีเทคนิคก็ต้องมีทักษะครับ
อ๋อครับผม
มีเทคนิคมีทักษะว่า
อืม
โยนไปตรงไหนของเขา
อ๋อ
ถ้าเชือกก็ต้องโยนข้ามตัวของเขาให้เชือกพาดอย่าให้ผู้ประสบภัยต้องควานหา
อ๋อแสดงว่า มันต้องซ้อมสิครับ
ใช่ครับมันก็มีมันเขาเลยบอกว่ามันต้องมีเทคนิคแล้วก็มีทักษะนะครับ
อ๋อครับผม
ทำไมเราก็โยนบนบก เพราะว่าการโยนบ่อยๆมันคุ้นชิน
อ๋อ
มันเป็นลักษณะเหมือนทักษะถ้าเกิดว่าเราโยนห่วงให้ผู้ประสบภัยบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดการคุ้นชินว่าเราควรจะโยนตรงไหนแบบไหนลักษณะแบบไหนนะครับ
อ๋อ ครับผม
นี่คือลักษณะการสอนนะครับ
อ๋อคือขออนุญาตนะครับ อ๋อมันมีน้ำหนักนะครับท่านผู้ชมครับมันไม่ได้เบานะ
มันมีน้ำหนักใช่
มันไม่ได้เบานะครับมันมีน้ำหนักอยู่นะครับแสดงว่าเวลาโยนเนี่ยเราต้องรู้กะระยะว่าเขาห่างจากเราเท่าไหร่แล้วก็จะโยนยังไง
ถูกต้องครับ ต้องครับ ใช่ครับ
อ๋อมันไม่ได้ง่ายนะครับครับผม
เหมือนการโยนเนี่ย โยนการโยนก็อยู่ในระยะมือของผู้ประสบภัยเราต้องกะให้ดีถ้าเกิดว่าโยนห่างไปผู้ประสบภัยต้องเข้าหาต้องไม่มาหาซึ่ง
อ๋อครับผม ครับ ต้องเข้าไปหาอีกอ๋อ
ผู้ประสบภัยเขาไม่สามารถเข้าไปได้
อ๋อบางทีเขาอาจจะ
ถูกต้องครับตกใจถูกต้อง
รออยู่นานแล้ว ตกใจด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นคนที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเงี้ยจิตอาสา 904 เนี่ยเราผ่านการอบรมหลักสูตรนี้เพื่อเรามีทักษะในการโยนอุปกรณ์พวกนี้อ๋อ
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับมีลักษณะ
นี่ ครับผมก็ถือว่าเป็นหลักสูตรหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ทำให้จิตอาสา 904 เราเนี่ยมีความรู้มีความสามารถและมีทักษะด้วย
ใช่ครับ
ทักษะในการโยนอุปกรณ์พวกนี้อย่าไปคิดว่ามันจะโยนง่ายๆนะ
ถูกต้องครับ
มันต้องโยนแล้วต้องโยนให้อยู่กับให้พูดง่ายๆก็คือโยนให้โดนผู้ประสบภัยเลยนั่นแสดงว่ามีฝีมือ
อย่าคิดว่าโยนง่ายๆใช่ โยนให้เพื่อ โยนให้เข้าใกล้ผู้ประสบภัยเลย
ใกล้ที่สุดใกล้ที่สุดนั่นแสดงว่าฝีมือแต่ถ้าโยนห่างนี่แสดงว่ายังฝึกน้อยไป
ใช่ครับ
<laughs> ครับผม
ครับผมอันนี้เราเป็นขั้นตอนการฝึกครับ
อ๋อ นะครับ
แล้วก็จะมีการ อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นการให้มีการทักษะ
อ๋อ
ลองนั่งเรือแล้วก็ขับเรือนะครับ
อ๋อครับผม
ก็ จิตอาสา 904เนี่ยเราจะได้เปรียบในหลักสูตรนี้ครับ
อ๋อครับผม
ที่ได้เปรียบก็คือว่าเราจะเกิดทักษะนะครับเกิดทักษะวิชาแต่ละวิชาเนี่ยเราให้ปฏิบัติจริงนะครับเราให้
อืม ใช่ครับ อ๋อครับผม
ทุกคนเนี่ยจะสามารถปฏิบัติจริง จะสามารถรู้ว่าห่วงเนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่
อ๋อครับ
เชือกนี่โยนแบบลักษณะไหนนะครับ
อืม
เรือเนี่ยเวลานั่งเนี่ยต้องเป็นยังไงนะครับการขับเรือเนี่ยก็ผลัดกันขับผลัดกันขับทุกคนจะมีทักษะการขับเรืออย่างน้อยก็ได้รู้สึกว่าคนที่ขับเรือ
อ๋อ อ๋อ ครับผม อ๋อครับ
จะรู้สึกไง
ครับแล้วถ้าผมจะไปขับเรือผมต้องสอบแบบขี่ไหมครับ
ครับ <laughs> ถ้าสอบแบบคือเรือลักษณะของเรือเนี่ยก็ต้องขึ้นทะเบียนกับกรมเจ้าท่า
ครับ อ๋อครับอ๋อ
นะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องทะเลแต่ว่านี่เรือเรสคิว
อ๋อคือหมายความว่าใครก็ขับได้
คือเรือเรสคิวเนี่ย มันไม่ใช่ใครก็ขับได้
อ๋อครับ
มันก็ได้มีทักษะเหมือนกัน
อ๋อแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตเหมือนกับที่ขับเรือในทะเลหรือขับเรือแบบอาชีพ
ใช่ไม่ ใช่ครับ
อ๋อโอ้นี่กำลังฝึกการโยนอยู่นะครับเห็นไหม นี่พี่เขามีทักษะมีประสบการณ์ก็ยื่นได้เป๊ะนะครับตรงตัวคน
ใช่ครับมีทักษะมีประสบการณ์
นะครับ อันนี้ก็กำลังฝึกจิตอาสา 904 นะครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สร้างให้จิตอาสา 904 เรานะครับมีทักษะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ช่วยเหลือประสบภัย
วันนี้กำลังฝึกเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ
ทางน้ำ
นี่คือทางน้ำนะครับก็ดูท่าทางแต่ละคนตั้งใจเรียนมากเลย
อย่าเรียนมา
นะครับเพราะว่า ทักษะพวกนี้ติดตัวแล้วมันก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งใช้เราก็ยิ่งเกิดความชำนาญเกิดขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากผมอยากจะลงทะเลบ้างลงไปในน้ำบ้างได้ไหมครับ
ได้ลงได้
วันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เรียบร้อยแล้ว
ลงน้ำต้องใส่ชูชีพ
อ๋อนี่ผมใส่แล้วแสดงว่าผมลงได้นะครับ
ต้องถูกต้องครับ ใส่ชูชีพจะได้รู้ว่า
อ๋อ
คือเวลาเราเดินทางทางเรือเนี่ยบางทีมันใช้เวลาบางที20 นาที30นาทีบางทีเขาคิดว่าไม่เป็นอะไรนะครับแต่เราอยากให้เขามีความรู้สึกว่าถ้าเราใส่ชูชีพอยู่ตลอดอย่างเงี้ยภายในชั่วโมงนึงเนี่ยต้องใส่ชูชีพตลอดทางน้ำเนี่ยยังไงก็ต้องฝึกนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผม ครับ ครับผม โอเคครับแสดงว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมลงสู่น้ำเพราะว่าผมใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งเรือเล่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไปเลยครับไปเลย ลงเรือน้อยลอยวนครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรากำลังนั่งเรือนะครับนั่งเรือ ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 4 นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากปภ.นะครับจาก ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 นะครับจังหวัดสงขลาใช่ไหมครับพี่ นะกับจังหวัดสุราษฎร์นะครับขอโทษด้วยนะครับพอดีมีหลายศูนย์ด้วยกันในภาคใต้เรานะครับวันนี้ผมก็มากับผู้เข้าการฝึกหลายๆท่านนะครับวันนี้ เดี๋ยวสักท่านหนึ่งดีกว่านะครับท่านสุภาพสตรีนะครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันชุติมาวงเพชรนะคะ
ครับ
ผู้รับการฝึก 904 รหัส 42 ข037 ค่ะ
ครับผมวันนี้เข้ามาฝึกเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้จะฝึกเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ
ผมนึกว่ากำลังฝึกกันนั่งเรือครับ
ไม่ค่ะ เพราะเดี๋ยวต่อไปเราจะมีฐานที่เรามีคนจมน้ำนะคะ
อ๋อครับผมแต่ก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่นก็ต้องนั่งเรือให้เป็นก่อน
ใช่ค่ะ
<laughs> บางครั้งนะครับการนั่งเรือบางคนอาจจะเมาเรืออะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้เราก็สร้างความคุ้นชินนะครับว่าเฮ้ยนั่งเรือแล้วเป็นอย่างไรแบบไม่ทราบครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยหรือครับอ๋อแต่ว่าใจสู้นะครับ กลัวไหมครับวันนี้กลัวไหมครับ
ก็ไม่มี <laughs> ไม่มีแรงแต่ว่ามีใจ <laughs> ใจไม่ค่อย <laughs> ยังไม่ถอยค่ะ
มีใจนะครับมีใจนะครับถือว่าสุดยอดเลยครับ 904 เรา นะครับจิตอาสา 904 เราสู้นะครับเราสู้นะครับวันนี้พี่เขาแต่งเครื่องแบบเรียบร้อยเราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าจิตอาสา
ค่ะ
904 เรามีพี่ปภ.อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นกฎเหล็กเลยว่าเวลาเราลงทะเลลงน้ำเมื่อไหร่เราจะต้องใส่เสื้อชูชีพอันนี้เป็นกฎเหล็กเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่เวลา มาทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่แม้แต่พามาเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าตอนนี้ คิดว่าเราสามารถทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
อ๋อมั่นใจนะครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มี
มั่นใจค่ะ
พี่ๆนะครับที่เป็นผู้เข้ารับการฝึกจิตอาสา 904 นะครับของภาค 4 เรานะครับวันนี้หลายท่านด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นคอร์สวิชาหนึ่งนะครับเป็นวิชาหนึ่งที่อยากให้จิตอาสา 904 เนี่ยสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำได้นะครับแล้วก็มีวิทยากรที่เก่งอยู่แล้วนะครับเรามีวิทยากรจาก
ใช่ค่ะ
ศูนย์ปภ.เขตนะครับซึ่งพี่ที่มาจากศูนย์ปภ.เขตเนี่ยเราทราบดีว่าพี่เขาเนี่ยจะมีความสามารถมีความถนัดอยู่แล้วในเรื่องของ
ใช่ค่ะมีความชำนาญอยู่แล้ว
การกู้ภัยนะครับหลายๆด้านด้วยกันนะ
ค่ะ
พี่มาจากไหนครับเนี่ย
ชุมพรค่ะ
อ๋อจากชุมพรเร่งตายไม่ได้ไหมครับคนชุมพร
ค่ะ เร่งได้ค่ะ
<laughs> คนชุมพรนะครับคนชุมพร
ค่ะมาจากชุมพร
คนชุมพรนี่มีอะไรอร่อยครับ
อืมกล้วยเล็บมือนาง
กล้วยและมือนางนะครับกล้วยและมือนางแถว
<laughs> เล็บกาแฟค่ะ
อะไรนะ
กาแฟด้วยค่ะ
กาแฟ
ใช่ค่ะ
แถวไหนครับ
กาแฟถ้ำสิงค่ะ
อ๋อกาแฟท่ำสิงห์นะครับมีทุเรียน
ค่ะ มีทุเรียนมีกาแฟ
ครับกำลังหิวหรือเปล่าครับที่พูดถึงอาหาร
ไม่หิวค่ะ <laughs> จะโปรโมทสินค้า
ครับผมกำลังโปรโมทสินค้าของชุมพรนะครับเรามีกล้วยและมือนางที่มีชื่อเสียงมากนะครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของชุมพรนะครับเรามาจาก 14 จังหวัดภาคใต้เลยนะครับผู้รับการฝึกเนี่ยมาตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์นคร หลายจังหวัด 14 จังหวัดเลยนะครับ 14 จังหวัดเลยนะครับแล้วก็บางจังหวัดเราก็ติดทะเลซึ่งหลายคนก็เก่งอยู่แล้วนะครับเก่งอยู่แล้วก็มีทักษะอยู่แล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่ถนัดนะแต่วันนี้เนี่ยเราเข้ามาฝึกหลักสูตรนี้เพื่อให้สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำได้นะครับ
14 จังหวัดค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามีพี่ๆจากปภ.ด้วยนะเดี๋ยวเราจะให้สัมภาษณ์พี่ๆทางปภ.บ้างดีกว่านะว่าพี่ๆเขาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วพี่ๆเขามาจากหน่วยงานไหนอย่างไรนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับครับผมเวรัตนจิตนะครับก็มาจากศูนย์ปปเขต12สงขลานะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็ได้รับภารกิจ ให้มาแนะนำนะครับแนะนำดีกว่าแนะนำ
ครับ
ทุกท่านที่ฝึกจิตอาสานะครับให้มันเกี่ยวกับงานกู้ภัยนะครับเพราะว่างานกู้ภัยของเขตหรือว่ากรมปปนี้
ครับ อ๋อ
มีหลายด้านนะครับเอาหมดทั้งน้ำท่วมไฟไหม้นะครับก็เป็นงานที่ต้องรับผิดชอบหมดเลยนะครับแล้วก็อีกภารกิจนึงก็คืองานให้ความรู้นะครับให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปหรือว่าเนี่ยกับจิตอาสาหรือว่านักเรียนก็
ครับผม ครับผม อ๋อ ครับผม
ให้ความรู้นะครับนี่เป็นงานหลัก
ครับผม ที่ ผ่านมานี่พี่ได้ไปกู้ภัยที่ไหนบ้างครับ
ก็ ที่หนักที่สุดก็คือที่สึนามินะครับ
อ๋อสึนามิอ๋อนี่ท่านผู้นี้นะครับมีประสบการณ์ในการกู้ภัยตอนยุคสึนามิที่ภูเก็ตนะครับ
ผมไปอยู่เขาหลักครับ
อ๋ออยู่ประจำเขาหลักครับผม
ก็ ครับประมาณ2 เดือนกว่าๆครับ
2 เดือนกว่านะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ของเล่นเลยนะครับช่วงนั้น
ครับตอนนั้นหนักมากครับหนักครับหนัก
หนักจริงๆนะครับหนักจริงๆนะครับผม
ครับถ้าไม่เกิดมันดีครับ
ครับผมก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับฝั่งอันดามันภูเก็ตระนองพังงากระบี่เราเคยเจอสึนามิกันมาแล้ว
ครับ ครับ ครับเดิน
เราเคยเจออะไรที่หินมาแล้ว
ครับ
หินจริงๆ
หนักครับหนักครับหนักมากหนักมากนะครับหนักมาก
เพราะฉะนั้นพอตอนนี้เราถ้าไม่ใช่สึนามิเราก็ยังสบายๆนิดนึงแต่ก็เหนื่อยอยู่นะ
ครับ ครับเขาก็เป็นภารกิจที่เยอะครับเยอะของกรมปภนะครับทั้งให้ความรู้ทั้งช่วยเหลือนะครับ
ครับผม ครับผม
มาภารกิจ
พอช่วงนี้ไม่มีเหตุเราก็มาเป็นครู
มาครับมาเป็น
มาเป็นคุณครูฝึกกัน
มาครับมาช่วยเนี่ยครับ
ครับ
เป็นคำสั่งมาช่วยจิตกลุ่มจิตอาสานะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าภูมิใจครับภูมิใจได้
ครับผม
มาร่วมภารกิจด้วยนะครับ
ครับผมครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับเรามีพี่ๆปภนะครับที่มีความรู้มีทักษะมีประสบการณ์นะครับบางท่านนี่ผ่านระดับสึนามิมาแล้วถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเราก็มีพี่ๆปภที่น่ารักนี่แหละครับที่มาเป็นช่วยเป็นครูให้กับทางจิตอาสา 904 เราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับมีทักษะมีความรู้ก็มาถ่ายทอดกันก็ต่อไปเวลาพี่ๆทำงานก็จะมีจิตอาสา 904 เราเป็นช่วยเป็นมือให้นะครับช่วยเป็นมือให้บางทีผมอาจจะไม่เก่งนะแต่ถ้าพี่อยากให้ผมช่วยอะไรบ้างเราก็อย่างน้อยก็มีทักษะแล้วล่ะโยนโน่นโยนนี่เป็นแล้วนะสามารถช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ได้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับนะฮะเราก็มีโอ้โน่นนะครับอันนู้นก็เรืออีกลำหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับก็เรืออีกลำหนึ่งนะครับก็
ครับครับครับเป็น
ฝึกขับเรือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว
ผมถือว่าก็ได้ทักษะนะครับได้ทักษะ
ตอนนี้กำลังมือใหม่หัดขับนะครับมือใหม่หัดขับนะครับตอนนี้โอ้มี เป็นผู้ฝึกอบรมของเรานะครับตอนนี้กำลังหัดฝึกนะครับหัดขับเรือ
คือมือใหม่ครับมือใหม่ไม่
ไม่สุดเลย
ทุเลยครับไม่ทุเลย ไม่เคยจับเลยครับ
ไม่เคยจับเลย
ไม่เคยจับไม่เคยจับ พวงมาลัยเรือนะครับพวงมาลัยที่จะกลับเลยครับมือใหม่เลยครับผู้เข้าฝึกอบรมครับนะครับ
อ๋อ ครับเป็นมือใหม่เลย
ก็ ครับแต่ทุกคนก็ให้คือให้ความสำคัญนะครับเห็นแล้วครับว่าทุกคนพยายามนะครับพยายาม
ครับผมใช่ใช่ใช่ อย่างน้อยๆอาจจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วช่วยขับเรือไปก่อนพลางๆพี่ๆอาจจะทำโน่นทำนี่อยู่นะ
ครับได้ ครับบางครั้งก็ปปก็คนอาจจะ
คนจำกัด
จำกัดครับใช่
ใช่ใช่ ภารกิจหนึ่งของจิตอาสา 904 ก็คือไปสนับสนุนส่วนราชการครับส่วนราชการบางส่วนอย่างเช่นพี่ๆปภเนี่ยกำลังมีจำกัด
ครับ
เราก็ไปช่วยเป็นมือเป็นเท้าอะไรให้ทางพี่ๆปภเขาเราจะได้ช่วยทำโน่นหยิบโน่นหยิบนี่อย่างเช่นขับเรืออย่างเงี้ย
ครับใช่ครับ
อาจจะมีเรืออยู่ 4-5 ลำแต่บังเอิญมีพี่ปภอยู่2คนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เอาจิตอาสามาช่วยขับเรือแล้วก็อาจจะ นำผู้ที่ประสบภัยขึ้นฝั่งหรืออาจจะ ขนเสบียงนะขนเสบียงไปช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรือท้องแบนเรือท้องแบนนี่กินน้ำลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ผลทะเบียงใช่ครับผลทะเบียงช่วยเหลือครับ ก็ ถ้าโดยปกตินะครับเมตรกว่าๆก็วิ่งได้นะ
อ๋อแค่เมตรกว่าๆ
ครับเรือ ครับวิ่งได้แต่ว่าเรือประมาณนี้ก็ต้องน่าจะใช้เป็นน้ำนิ่งนะครับน้ำนิ่งดีกว่า
อ๋อ อ๋อต้องเป็นน้ำนิ่งนะครับ
ที่จริงแล้วเรือนี้ไม่ใช่ ใช้บรรทุกผู้โดยสารนะครับเป็นเรือที่ใช้เป็นริคิววันก็คือ
อ๋อ
เป็นงานกู้ภัยครับกู้ภัยทางน้ำก็
อ๋อ ครับ
คนประจำเรือก็ประมาณ 3-4 คนครับไม่เยอะ
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับไม่เยอะครับไม่เยอะแต่นี่
อ๋อ ถ้า
เพราะว่าถ้าเยอะเกินก็ ไม่ไหวครับน้ำหนักไม่ไหวครับ
ไม่ได้อีกนะไม่ได้อีกนะครับอ๋อ
หัวจะมุดเองนะครับหัวมุดน้ำ
อ๋ออันนี้ก็แสดงว่าบรรทุกมากเกิน
มากครับมากนี่ถือว่าปริมาณมากครับผมแต่ว่าถ้าเราไปเรื่อยๆก็มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
อ๋อบรรทุกมากเกิน ครับผม อ๋อครับผมอันนี้เรากำลังเปลี่ยนโชเฟอร์
ตัวเราก็ ทุกคนต้องได้ขับครับ
เปลี่ยน โอ้ทุกคนต้องผมมีโอกาสได้ขับไหมเนี่ย <laughs> นะครับเรากำลังเปลี่ยนโชเฟอร์นะครับคนขับเรือนะครับ
ได้ขับครับได้ขับแน่นอนครับ
พี่นี่น้ำหนักจะผิดปกติหรือเปล่าพี่ <laughs> นะครับ พี่นั่งเต็มที่เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับข้างหัวเรือผมจะได้ขึ้นเชิดหน่อยนึงนะครับ <laughs> อ๋อตอนนี้มือใหม่จริงๆเลยนะครับ
เมื่อยครับเมื่อยตอนดำเลยครับ
หลักสูตรจิตอาสา 904 นะครับเน้นการปฏิบัตินะครับเราอยากให้จิตอาสา 904 เรามีความรู้มีความสามารถและที่สำคัญคือมีทักษะด้วยนะครับมีทักษะด้วยสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างจริงๆนะครับเรือก็ขับได้จริงๆนะครับหลังจากนี้ก็หลังจากฝึกอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะได้รบกวนพี่ๆทางปภ.อาจจะมีการทบทวนบ้างนะครับ2 เดือน 3 เดือนข้างหน้านะครับหรือเวลาเกิดเหตุก็พี่ก็ยินดีนะครับพี่มีอะไรให้ผมช่วยยินดีเลยนะครับเอ้าเคยผ่านการขับเรือได้ไหมเคยแล้วใช่ไหมลองไปช่วยหน่อยนึงอาจจะขนโน่นขนนี่ไปนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ช่วยขนอาจจะเอา เสบียงอะไรพวกนี้นะครับไปช่วยเหลือบางคนอาจจะอยู่ตามหลังคาอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาจิตอาสา 904 เนี่ยไปส่งเสบียงให้อย่างน้อยมีข้าวมีน้ำสักหน่อยก็ยังดีนะ
พอประตังไว้ก่อนครับ
ใช่ครับพอประทังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ
ครับใช่
เผื่อว่าพี่ๆปภ.เขายังไม่สะดวกหรือยังไม่ว่างนะครับแต่ว่าประเดี๋ยวนะครับเราจะไปดูการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำคือดึงคนขึ้นเรือใช่ไหมครับ
ครับผมครับการก้าวหา
ผู้ประสบภัย
คนจมน้ำพูดไปว่าเราก็รักแบบไหนช่วยแบบไหนครับการใช้เชือกการใช้
อ๋อ อ๋อ
ห่วงชูชีพว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับดึง
อ๋อ
คุณผู้ประสบภัยขึ้นเรือแบบไหนนะครับ
ครับผม
ประมาณนั้นครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเจอแบบสถานการณ์จริงๆเลยนะครับมีคน ลอยคออยู่ในน้ำ
ลอยคออยู่ในน้ำครับ
แล้วเราจะดึงเขาออกมาเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำจริงๆอีกสักครู่เจอกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเจอผู้ประสบภัยแล้วครับผู้ประสบภัยครับกำลังยกมือขอความช่วยเหลือครับขอความช่วยเหลืออยู่เห็นไหมครับนี่นะครับคือคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะครับอ๋อมีพี่ๆจิตอาสากำลังฝึกปฏิบัตินะครับอันนี้คือภาคปฏิบัติกันจริงๆเลยนะครับเห็นไหมครับอ๋อเริ่มแล้วนะครับโยนก่อนนะครับถุงเชือกครับถุงเชือก ถุงเชือกใกล้ตัวที่สุดนะครับเห็นไหมฮะนี่คือผู้ได้รับการฝึกมานะครับต้องโยนถุงเชือกให้ใกล้กับผู้ประสบภัยมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดึงไปแล้วนะครับดึงไปนะครับดึงไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะดึงไปแล้วนะครับตอนนี้พี่ๆที่ กำลังฝึกจิตอาสา 904 อยู่นะครับนะใส่หมวกอยู่2ท่านนี้นะครับกำลังเดี๋ยวจะต้องวิธีการดึงนะครับ ดึงผู้ประสบภัยขึ้นเรือนะครับนะ วิธีการช่วยเหลือนะครับถ้าเกิดช่วยไม่เป็นเนี่ยดีไม่ดีตัวเนี่ยอาจจะครูดกับเรืออาจจะได้รับบาดเจ็บก็ได้นะครับอาจจะได้รับบาดเจ็บก็ได้นะครับ นะครับอันนี้ก็เริ่มสาธิตแล้วนะครับก็มีพี่นะครับพี่ปภนะครับพี่ปภกำลังแนะนำโอ้ นี่เองนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นทักษะที่จะต้องฝึกนะครับถ้าไม่ฝึกเนี่ยจะไม่สามารถจะดึงได้นะครับแทนที่จะดึงเพื่อน ขึ้นมาบนเรือกลายเป็นว่าเราเองเนี่ยลงไปในน้ำก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับนะหนึ่งท่านที่สามารถที่จะช่วยเหลือไปได้ในสถานการณ์จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่จะช่วยเนี่ยบางทีเขาตกใจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆเนี่ยที่ลงไปช่วยเหลือเนี่ยจะต้องมีทักษะนะครับมีความรู้ที่สำคัญที่สุดคือต้องมีสตินะครับต้องมีสติในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับครับนี่เป็นหลักสูตรหนึ่งของจิตอาสา 904 เป็นหลักสูตรพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเรามีอะไรดีๆมากมายนะครับเรามีเนื้อหาสาระน่ารู้เยอะแยะมากมายนะครับก็ท่านที่กำลังติดตามเพจของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานอยู่นะครับก็ขอให้ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับท่านรู้ว่าเพจนี้นะครับมีสาระดีๆท่านก็ช่วยกดแชร์นิดนึงนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกผมนะครับเราจะมีเนื้อหาสาระดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับผม
ทำความดีนั้นด้วยหัวใจ